คิดว่าตัวเองเหนื่อยเนี่ยเพราะว่าทำงานหนัก คิดว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอายุมากที่ไหนได้อะมันเป็นไปมากกว่านั้น สภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นสภาวะพลังงานภายในอุดตัน การที่เรารู้สึกเหนื่อย นอนไม่หลับ รู้สึกเครียด รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ทำไมแต่ฉันแต่ฉันแต่ฉัน แล้วรู้สึกมันไม่มีพลังชีวิตอะคำว่าไม่มีพลังชีวิตนี่อธิบายยากนะ มันเป็นความเหนื่อยที่มันหนักทั้งเหนื่อยทั้งหนัก มันไม่มีพลังที่จะเดินต่อ เวลาตื่นเช้าไปเหมือนต้องลากสังขารนี้ออกไปอะออกไปทำงาน ออกไปพบเจอผู้คน นั่นแหละ สภาวะนี้เขาเรียกว่าเป็นพลังงานภายในอุดตัน มันจะอุดตันบริเวณศูนย์พลังงานหรือจักระ ถ้าคุณเครียดสะสมเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าหน้าตาคุณจะหมองลง ผิวเริ่มจะแย่ บางคนสิวขึ้น บางคนเป็นโรคผิวหนัง บางคนเป็นโรคโน้นโรคนี้ขึ้นมา แล้วไม่รู้ว่าตัวเองอะไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดมาจากพลังงานอุดตัน ที่เกิดจากความคิดและความรู้สึกของตัวเอง คนส่วนใหญ่ทำคืออะไร ไปแก้ปลายเหตุก็คือกินยา พอหยุดยาปุ๊บเป็นอีก